เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนเนี่ย หืม
โอ้แย่เลยนะ
ดูเลยเรวดีอยู่นู่น
เป็นไรเนี่ย
ไป กับเรวดี ดูสัญญาณมือนะ
อ่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ให้เดินไปข้างหน้า ทำอย่างเงี้ย ให้หยุดอย่างเงี้ยให้หยุด
อย่างนี้หยุดอย่างนี้คือเดิน
เดิน
เออ
ไปไป
ไป
นี่หยุด นะครับทำไมเนี่ย ขี้นะ
เราไหนวะ
ระวังใจขี้ไหม
ใช่เปล่า
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ไหน
ก้อนเขื่องเลยนี่วะ
ก่อนเขื่อง ใช่เปล่า
ไม่แน่ใจมันมืดมืด
เราสั่ง
ก่อนเขื่อง เป็นไงบ้างเพื่อนโอ้โห
อือ ใช่เปล่า
รู้สึกแล้วว่า
ไม่แน่ใจ
เอาไงแล้ว
เป็นหวัดอ่ะกูเป็นหวัด
ก็มึงเป็นหวัดจะไปรู้ได้ไงแล้วใช่เปล่า
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ที่นี่งูเยอะด้วย อะไรวะ
ใช่ไหม
ขี้
ใช่
ฉันว่าขี้
เอาทิ้งไป
ความจริงไม่น่ารอดสายตากูไม่ได้นะ
เอาลงไปลงไป โอ้
ไปไหนวะ
โดนหน้าสมานผู้จัด
เปิดก๊อก
ก๊อกแม่เขาบอกก๊อก ก๊อก
ใครมาเคาะประตูอ่ะ
พวกมึงเงินล้านมึง
เปิดล็อกกลางนะ เคาะกลาง
ล็อก โอ้ก๊อกล้าง
หัว
ไปไป
หัวหน้าเล่น
มีนะ
หัวหน้าเล่นล็อกกลาง
ก๊อกล้าง
พอกับสายยันมึงเลย
ล้างมือออกหมดเลย
ไปไป
นานไม่มาสักที
พี่
แย่แล้วเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
อะไร
หม้อ
หม้อไหนเล่า
หม้อ
หมอบ
หม้อ
หม้อ
บอกให้หมอบ
หม้อไว้ทำมืออย่างนี้เหรอ
อะไร
เนี่ย
ก็หมอบเนี่ยมือ
มีสองอย่างหม้อกับถ้ำเนี่ย
อะไร
หม้อทำและถ้าเรียกให้น่ารักล่ะ
อุดอุด
ไป
โดโดโด หัวโดขึ้นไป
ไปไปไปเลยกำลังเผลอเลย
ไปไปไป
โอ๊ย
เฮ้ยเป็นไรเป็นไร
งูกัด
เฮ้ยงูกัดเจ้า
งู
งูกัด
เออ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไปไหนไป ไปแล้ว
โดดซะจริง
อะไรวะ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยหมดแล้ว
คนมองเลย
พิษหมดแล้ว
โอ้ย แย่ว่ะ ไอ้ไก่
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้ไก่
เฮ้ยเพื่อน
พูดพิษออกมาเลย
แล้วมึงไปเกินพิษทำไมแล้ว
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ ไปกลืนทำไมอ่ะ ไป
ขนงูขนงู
คน หมูบ้านพ่อมีคน
เฮ้ยเนี่ยมันไอ้นี่ใบไม้อ่ะ
เบาเบา เบาเบา
ดูดพิษ
เฮ้ย
ดูดพิษ
เดี๋ยวมันก็หลับหรอก
มันตายเลย
เฮ้ยงูขดแล้ว
รอแม่งเลยมันกัดกู
มันกัดมันขด กับกูไม่เล่า อ้าต่อยไป
เอาแล้ว ได้ กูถึงว่าดอกที่สามได้ แม่งไงลั่นเลย เอาทิ้งไป
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเอาเอาเอามาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเป็นเป็น เป็นอะไรเนี่ย กระทืบแม่งเลย
เฮ้ยกัดนั่งมวยให้ได้
โอ้ดีนะเนี่ยเรวดีเขาไม่ได้ยินนะ
เออยิงปังปังปังเขาก็ไม่ได้ยินเนาะ
ไหนตาไม่มาสักทีเลยหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เขาจำได้แต่เสียงหัวเขา
ไหนตา ปากดี
แหม่พนาย หอนบอ
ก็ร้อนนะสินะนี่ตาหนาวได้หญิงรอตั้ง โอ้ย โอ้ยผัวที่บ้านยังไม่ตามอย่างนี้เลยว่ะ
จะตามทำไมล่ะเขาอยู่กับอีกคน มีช็อตเลย
ตายแล้วอยู่ไม่ได้
Happy birthday to you
ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะ โอ้ย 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 โอ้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  อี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  อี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 
ว่าไม่ไม่ได้ขับมอไซค์หรอก
ขับอะไร
กระบะ
มึงรู้ได้ไงเป็นกระบะ
ไม่เห็นไงท้ายมันล้ม โอ้ ไปเลย
มีแคป
มาตรฐานลิเกไทย ถ้าลองนางเอกได้กดมอไซค์ก็น่าดูนะ
ยัง
ฮะ
ยังยังไม่ตามไปอีก
รอแป๊บสิ
ขี่มอไซค์มาแล้วนะ
ขับมอไซค์ สนุกละ ไม่เจอแล้ว
อายควายอาย แล้วขับเรือขับมอเตอร์ไซค์ ขับแม่งหน้าเวทีเนี่ย
อ่ะ
กันเลินลลิเกทุกวัน
ไปดิ ไป
ไปไหนอะ
ตามไปสิ ขับมอเตอร์ไซค์ขับเรือกันแล้วเนี่ยจะขับอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดงานหน้าเล่นอีกก็กูลาออก เล่นมันมีความมาตรฐาน
จะไปหากินอะไร ขับอะไร
ขับเสมหะ
ไป
ขับเลย
ขับเสภา รอด้วย เรวดี